น้ำมนต์ค่ะ
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวมา
พี่ อะไรครับ
อะไรวะ อ๋อก็ดีเลย
เหรอ
อ๋อก็ดีดิ กลับแล้วมั่งอะไรมั่งไง อ๋อมันเสริมดวงมันก็มีมันเสริมดวงมันก็มีเมื่อก่อนไงที่ว่าเข้าคิวมาไงจำได้ไหม
ไม่มี ไม่มีเลข
อ๋อโอเคไม่เป็นไร ดีแล้วแหละได้แล้วมา โอ้ยอะไรเหี้ยกูชอบไปแต่ห่ามึงให้กูแม่ นี่ใกล้ๆแล้ว กติกาคือว่าหลับตาห้ามลืมตาเด็ดขาดมันจะเกิดอะไรขึ้นนะ ถ้ามีก็มีไม่มีจะบอกว่าไม่มี หลับตาอยู่สมาธิ อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสสโนมันสุขังให้ตัวนะโมวุฒิยะออกมา มึงจะไปไม่ไปไอ้ผี
โอ้ ยโอ้ โอ้
แม่งูเอ๋ย
โอ้ โอ้ โอ้ยเจ็บเจ็บโอ้
แม่งูเอ๋ย
โอ้
แม่งูเอ๋ย
โอ้ โอ้ย
แม่งูเอ๋ย
โอ้
จะไปไม่ไป
โอ้ โอ้
แม่งู
โอ้ยเจ็บ
ไป
โอ้
ซะไอ้ผี
โอ้ย
จะไปไม่ไป
โอ้ โอ้
ออกไปซะ
โอ้ยเจ็บค่ะโอ้
กินน้ำบ่อไหน
โอ้ยโอ้โอ้โอ้
กินน้ำบ่อไหน
โอ้โอ้
แม่งูเอ๋ย
โอ้ยเจ็บ
ไม่ใช่โอ้ยต้องเอ๋ย
ค่ะเจ็บค่ะโอ้ย
แม่งูเอ๋ย
โอ้ ยโอ้ยโอ้ย
แม่งูเอ๋ย
โอ้ยโอ้ ยโอ้ย
แม่งูเอ๋ย
โอ้ ยโอ้ยโอ้
แม่งูเอ๋ย
ย โอ้ย
กินน้ำบ่อไหนล่ะ
โอ้ย โอ้
เจ้ากินน้ำบ่อไหนล่ะ
ย โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้
เจ้ากินบ่อไหน
ยโอ้ยโอ้ย
เจ้ากินน้ำบ่อไหน
โอ้ ยโอ้ยเจ็บค่ะ โอ้ยเจ็บ
ไปซะ
โอ้
แม่งู
โอ้ โอ้โอ้โอ้
แม่งู
โอ้
แม่งูเอ๋ย
โอ้
แม่งูเอ๋ย
โอ้ โอ้
แม่งูเอ๋ย
โอ้ โอ้เจ็บค่ะ
แม่งูเอ๋ย
โอ้ โอ้ โอ้
แม่งู
โอ้
แม่งู
โอ้
แม่งูเอ๋ย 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 แม่งเลย ไป
โอ๊ย
ออกไปซะที่อยู่ในกออยู่ในกาไป
โอ๊ย
ไปสัตว์
โอ๊ยเจ็บโอ๊ย
ไปสัตว์ ไปสัตว์ออกไปซะ
โอ๊ย
ไป
โอ๊ย
ไป
โอ๊ย
ไป
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บมาก
ไป
โอ๊ย
ไปซะไปสัตว์ ไปสัตว์
โอ๊ ย
ไปสัตว์
โอ๊ย
ไปสัตว์
โอ๊ย โอ๊ยเจ็บ
ทาง
เจ็บค่ะโอ๊ยโอ๊ยทนไม่ไหว
กะทาวุธังเวสวรรณวุธัง
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บ เจ็บมาก
สักกะทาวุธัง
โอ๊ยเจ็บเจ็บสุ
สักกะทาวุธัง
ดยอด โอ๊ย
สักกะทาวุธัง
โอ๊ย
สักกะทาวุธัง
โอ๊ยเจ็บค่ะ
มา
โอ๊ยทนไม่ไหวโอ๊ย
ไป ไป
จงโอ๊ยโอ๊
ไป ไป
ยโอ๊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 ยจ้า โอ๊ยโอ๊ยช่วยด้วยโอ๊ย โอ๊ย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  โอ๊ยโอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บค่ะโอ๊ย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 เจ็บ
หลุดไหม
โอ๊ย
หลุดไป
โอ๊ยโอ๊
หลุดไป
ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บค่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไหวเอามาทืบ แหมไอสัตว์ร้องแหมไอ้เหี้ยมันเสียตัวอะไรเหี้ย โอ้ยเจ็บขาไอ้สัตว์ร้องมึงไอ้เหี้ยแม่งเจ็บตัวเสียตัวครั้งแรกเลยไอ้เหี้ย
ไม่ไหว โอ๊ย โอ๊ย
โอ้ยไอ้สัตว์
โอ๊ย
โอ้ยเจ็บขาโอ้ยแหมถ้ากูหลับตานี่นึกว่ามึงเสียตัวครั้งแรกนะไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ยทำเหมือนเจ็บอะ
โอ้ยเจ็บมากค่ะไม่เคยมาเลย
เจ็บห่าเลย โอ้ยเป็นไงเจ็บไหม
มาคนเดียวด้วยค่ะ
โอ้โหมาคนเดียวด้วยทำไมกลัวผัวเห็น เดี๋ยวน้ำมนต์ก่อนมาเช็คนะรู้ไหมต้องมาเช็คนะ มาจากไหน
มาจากกรุงเทพค่ะขับรถ
ทำงานอะไร
ค้าขายส่วนตัว
ขายอะไร
ขายเครื่องประดับกับเครื่องสำอางเพิ่งกลับมาจากเกาหลีด้วยค่ะ
โอ้โหตายห่าแล้วมันโดนกูตีเลยถ้ากูหลับตากูน่าดูหนังเอ็กซ์ไอ้เหี้ยโอ้ยเจ็บขา
อายเขา
อายทำห่าแล้วเห็นกันทั้งทั่วประเทศละไป กูเดี๋ยวมาดูนะเช็คอาการด้วยรู้ว่าของอยู่ข้างในรู้ป่ะกูกลัวมันจะขาดใจไอ้เหี้ย โอ้ยเจ็บขา โอ้ยหาย โอ้ เชิญ สุดยอดค่ะ จุก
เดี๋ยวเอานี้ไปด้วยฮะ
เฮ้ยเหี้ย กูจะตกใจ
กินน้ำมนต์นี้หมด
ค่ะแล้วไปอาบน้ำมนต์นะคะ
เอาน้ำมันเอาไป โอ้ยเอาปลาให้ผมใช่ไหมโอเค